อิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครแล้วก็อืม ชาลอตชาลอตออสติน มิสแกรนด์ชุมพร
ไฮดี้อแมนดา อแมนดา เจสเซน มิสแกรนด์ภูเก็ต
มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร มิสแกรนด์ชุมพร มิสแกรนด์ภูเก็ต ในรอบ top สามจะเป็นการตอบคำถาม ขอเชิญมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเชิญ ที่หน้าเวทีค่ะ คำถาม ถ้าคุณ ได้เป็นมิสแกรนด์ คุณจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกคะ
เต้นค่ะ
เต้นให้ดูหน่อยค่ะ สามสี่ตึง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 โอเคค่ะ ขอเชิญมิสแกรนด์ชุมพรค่ะ ถ้าคุณ ได้มีโอกาส ไปต่างประเทศ คุณจะเอาอะไร ไปนำเสนอให้ชาวต่างชาติคะ เอา คุณจะ คุณจะหัวเราะใช่ไหมคะหัวเราะโชว์ชาวต่างชาติใช่ไหม
ไหนที่บอกว่าเล่นเก่งไง
บัว
เอาใหม่ได้ไหม เอาคำถาม หนูจะเอารอยยิ้มและเสียงหัวเราะค่ะขอบคุณค่ะ ของมิสแกรนด์อันดับ
ขอเชิญมิสแกรนด์ภูเก็ตค่ะ ถ้าคุณ ได้มีโอกาสขอพรจากพระเจ้าหนึ่งข้อคุณจะขออะไรคะ
พี่ไม่ออก
มีพายกระซิบนะคะ ตอบค่ะถ้าคุณได้ขอพรจากพระเจ้าหนึ่งข้อคุณจะขออะไรคะ
คิดไม่ออกอ่ะ
นางงามช็อตไมค์แล้วนะคะหนึ่ง เหลือเวลาอีกสิบวินาทีค่ะตอบค่ะ
ขอให้ตัวเองได้มงค่ะ